เฮ้ย เขาหล่อไปไหนอะครับ
มันเป็นเรื่องปกติฮะ
<laughs>
หล่อจริงๆคนอะไร
โอ้โห โอ้โห ได้เหรอวะ
ฮ่าอะไรก่อน อันเนี้ยอะไรก่อน
พี่ฝนกดหน้าลงมองกล้องนิดนึงครับ3 2โอเค ถ่ายอะไรครับพี่ฝน
จังหวะได้
ไป บายบายกล้องนิดนึงค่ะพี่ออนพี่สิงห์
ไปบ้านทำไมครับ เราจะไปไหน
ไปดีมาดีนะ
ปลื้มทำนะคะอันนี้ออนทำนะคะ เป็นไงคะภูมิใจในผลงานไหมคะ
ภูมิใจมากครับผมรักพี่สิงโตถึงได้ทำให้เข้มขนาด
เออสิงโตอยากกินไหมคะทำหน้าอยากกิน เทมอยากกินไหมคะ
สุขภาพไหมครับมีประกันสุขภาพ
มีแต่อาจจะ cover ไม่พอ